เฮ้สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสอนทำ quest เริ่มต้นเพื่อที่จะรับกระเป๋าแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะเกิดตรงนี้นะคะ ก็ให้เราเดินไปหาเอเลนเนาะก็คือผู้ชายคนที่อยู่ขวามือนี่เอง แล้วก็คลิกไปที่เขาเลยนะคะ จากนั้นก็กดตัวเลือกที่ สาม นะคะ Who are you แล้วก็กดกดไปเลยนะคะ ใครจะไว้อ่านก็ได้นะ แต่ฟ้าไม่อ่านหรอก <laughs> จากนั้นเอเลนก็จะให้กระดาษ quest เรามานะคะ ซึ่งเขาให้เราไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเซียน ซึ่งเซียนเนี่ยอยู่ตรงทางลงบันไดตรงกลางเมืองเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็เดินลงมาเลย ต่อมาเราก็จะคลิกไปที่เซียนนะคะ ก็จะมีขึ้นมาอยู่หนึ่งตัวเลือกเนาะ แล้วก็คลิกไปเลย ต่อไปก็จะเป็นตัวเลือกที่สามนะคะ It's for helpful thank you แล้วก็ตัวเลือกต่อไปก็คลิกๆไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้กระดาษ quest แล้วก็กระเป๋ามาหนึ่งใบนะคะ ซึ่งกระดาษ quest เนี่ยเขาก็จะให้เราไปคุยกับเชฟนะคะ แต่ว่าเราจะพัก quest นี้ไว้ก่อน แล้วเราก็จะไปทำอีก quest หนึ่งเพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ให้เรานะคะเดินไปทางขวามือแล้วก็ไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Innkeeper เนาะ จากนั้นก็คลิกนะคะ แล้วก็กดคำว่า is everything okay แล้วก็ next แล้วก็ why don't I help you แล้วก็ next next ต่อไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าหน้าตาใบ quest ของเราจะเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งเขาจะบอกให้เราเนี่ยไปหาใบ clover มาห้าใบนะคะ แต่ว่าเอาไว้ที่หลังนะคะ เราก็เดินขึ้นไปเพื่อที่จะไปหาเชฟก่อนนะคะ พอเรามาถึงนะคะ เราก็คลิกไปที่เชฟนะคะ จากนั้นก็คลิกตัวเลือกที่หนึ่งไปรัวๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรับกระเป๋ามาหนึ่งใบ พร้อมกับตะกร้าอาหารกลางวันเนาะ ซึ่งเราต้องเอาอาหารเนี่ยไปให้โฟโรที่ป่าวูดดี้นะคะ ไปกันเลย พอถึงป่าวูดดี้แล้วเนี่ยก็ให้เรานะคะเดินลงมาแล้วเราจะเจอ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าโฟโรเนาะ แล้วเราก็คลิกไปที่เขานะคะ เช่นเคยนะคะ เราก็จะได้รับกระเป๋ามาหนึ่งใบ แล้วก็ใบ quest หนึ่งใบนะคะ และให้เราเนี่ยไปฆ่า monster เจ้าตัวสีชมพู แล้วก็เก็บลูกอม lollipop มาสองชิ้นนะคะ ระหว่างเก็บลูกอมเนี่ยก็ให้เราเก็บใบ clover มาด้วยนะคะห้าใบ แล้วฟ้าก็เก็บมาได้ครบแล้วนะคะ ทั้งลูกอมแล้วก็ใบ clover เนาะ ซึ่งลูกอมเนี่ยฟ้าเก็บมาสองชิ้น แล้วก็ใบ clover เก็บมาห้าชิ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรามาหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเคซี่แล้วก็กดตัวเลือกที่สามนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้กระเป๋าเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ เย่พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อที่จะไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Innkeeper ข้างในหมู่บ้านนะ พอมาถึงแล้วก็ให้เราคลิกตัวเลือกที่สองนะคะ หรือว่า I bought five clovers และเราก็จะได้รับกระเป๋าเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ รวมทั้งหมดก็จะได้หกใบนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ quest เริ่มต้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็น quest สัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนไปดูกันเลย เย้ อย่างแรกนะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปตีพุ่มไม้เพื่อที่จะเก็บลูกแอปเปิลมาสองลูกนะคะ แล้วตอนที่ฟ้ากำลังอัดคลิปอยู่นั่นเองนะคะ ก็มีบอสเกิดมานะคะ แต่ฟ้าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่นะคะทุกคนดูมันไล่ฟ้าสิ หลังจากที่วิ่งไล่จับกันมานานนะคะ ฟ้าก็รอดจากเจ้าบอสมานะคะ ได้พักหายใจไม่นานฟ้าก็เจอกับ mini boss อีก oh my god นี่มันอะไรเนี่ย และแล้วนะคะ ฟ้าก็เก็บลูกแอปเปิลมาได้ครบสองลูกแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะไปฆ่าหมูป่ากัน และเราก็ต้องการใช้เนื้อหมูป่าสองชิ้นนะคะ พอได้วัตถุดิบมาครบแล้วนะคะ เราก็ไปวิธีทำกันเลย ให้เรามาหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเคซี่แล้วก็กดตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ จากนั้นก็กดกดไปเลยนะ แล้วเราก็จะได้ถุง quest มานะคะ ซึ่งเขาบอกให้เราเนี่ยไปหาลูกแอปเปิลแล้วก็เนื้อมาอย่างละสองนะ แต่ว่าเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปขั้นตอนต่อไปกันเลย ให้เรานะคะเดินไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าบอมเมอร์ที่อยู่ด้านซ้ายล่างของเคซี่นะคะ จากนั้นก็คลิกคลิกคลิก พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้มันฝรั่งสดมานะคะ สุดท้ายเนี่ยก็ให้เราเดินกลับไปหาเคซี่นะคะ แล้วก็กดตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงแล้วก็กระเป๋ามานะคะทุกคน จากนั้นก็กด double click นะคะ เพื่อที่จะเรียกสัตว์เลี้ยงของเราออกมานะคะทุกคน ดูสิ ดูมันวิ่งตามเราสิทุกคน น่ารักมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปแนะนำ quest เริ่มต้นนะคะ ก็ยินดีต้อนรับผู้เล่นใหม่ทุกคนเลยนะ หากมีข้อสงสัยใดๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปของฟ้าได้เลยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยมีกลุ่มคนไทยนะคะที่เอาไว้พูดคุยแล้วก็ซื้อขายกันนะคะ ฟ้าก็จะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ที่ใต้ล่าง description นะคะทุกคนก็คลิกๆได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.